นะครับ
ลูกเขาอยู่กับแม่
ไป
เขามาทุกเดือน
นี่มาอีกวัดหนึ่งนะครับสวย อ๋อ
พุทธศิลป์เนี่ยเจ้าอาวาส
อ๋อ
อะไร
เดินไปเรื่อยๆรองเท้า
ดูเดินขึ้นไปค่ะเดินเข้า ถอดรองเท้าครึ่งทางแล้วไปถึงพญานาคค่อยใส่ออกนั่นมันจะเป็นทรายเป็นอะไรนั่น
ครับ
อืมพอไปครึ่งทางมองดูเหงียนศีรษะองค์ท่านทำอะไรไว้อะไรไว้สวยเอาพระเป็นรูปพุทธศิลป์นะคะก็จะมีทุกอย่างในโลกนี้มาอยู่ในบนยอดเขาหมดไม่ว่าจะอะไรตรงนี้อะไร
อืม
อย่างเงี้ย เขาจะไม่เขาจะไม่นั่นกันเขาจะ ไม่ใช่ว่าแต่พุทธเหมือนกันแต่ว่าพุทธเราเราก็พุทธเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับผม
นั่นไอ้ใบประกาศท่านของเจ้าอาวาสอะไรอะไรอ่านไปลูก
อ๋อมีประวัติ
อือฮึ เราก็พูดไม่ถูก ท่านทำเป็นพุทธศิลป์ให้ดูคนรุ่นใหม่จะได้รู้จักว่าเป็นยังไงเหมือนเหมือนวัดพนมพนมลุงพนมอะไรนั่นนะน้องเนาะ
ครับ
นี่ไงลูกนี่ท่านก็ได้ award นะ award ดีเด่นเนี่ย
อ๋อ
แล้วท่านก็ไป เยี่ยมท่านโสท่านอะไรนะโสมเรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ดูให้สังเกตรูปท่านลูก มันก็ไปจีนไปเอาวัฒนธรรมของทั่วทั่วโลกมาไว้กับเรา เข้าใจคำนี้เนาะ
ครับ
โอเคนี่มีจีนมีอะไรแต่เราก็เป็นพุทธเหมือนเดิมแต่ท่านไปเที่ยวก็เอาเข้ามานิดนึงหน่อยนึงอะไรเนี่ย
ใช่เอามาพัฒนาสะสม
ของเราไว้เป็นที่นี่ โอเคลูกเดินตามสบาย
ครับโอ้ยสวยมากเลย
ไปถึงยอดเขานะข้ามถนนนะมีคนงานสร้างทำอะไรก็เดินผ่านเขาไปนะครับ
ครับ
ไม่งั้นจะเห็นไม่หมด
ครับ
แล้วทางลงลงทางเดิมเหรอครับ
ค่ะ
ทางกลับกลับทางเดิม
ครับ
ครับ
กลับเข้ามาลงมาลงมาตรงตามตามบันไดแล้วก็จะเห็นเองอ่ะ
โอ้โหมีแต่รูปพระเต็มเลยคุณ
นะ
ข้างบนน่ะ
เออ
ดูสิ
ไปทางไหนคุณ
ไปเรื่อยๆ
โอ้มีแต่พระคนข้างบน
อืมนี่เป็นหอชั้นสองแล้วมั้งเนี่ย
นะ เออ อย่างงบสร้างมหาศาล
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ดูดิมีแต่พระทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ
งบสร้างมหาศาลเนี่ยนี่แหละพระ
อันนี้ให้ดูคลิปเอาแล้วกันเพราะว่าภาพ คือภาพโบสถ์ภาพกำแพงอะไรก็จะเป็นรูปพระทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับมีสมเด็จ
งบสร้างมหาศาล
วัดนี้น่าจะมีลงในยูในกลุ่มเพจอะไรอยู่ ป่ะ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปนะครับมันจะมีหลายชั้น นาวเจ้าเดี๋ยวผมอัพ ให้ดูทีหลัง ประวัติ ชั้นไหนแล้วคุณ
นะ
เห็นไหม
ชั้นสองและชั้นสามอ่ะ ไหนขึ้นทางไหนทีนี้
ไปเรื่อยๆน่าจะมีข้างบนอยู่
ที่ไหน ไม่เห็นทางขึ้นเลย ทางขึ้นที่ไหนทีนี้ ไม่เห็นทางขึ้นเลย ไปไปไหนต่อทีนี้
มีสินี่ไงเขาก็บอกมีทางขึ้นอยู่
ไหน
ข้างนอกเนี่ย
ไหนทางขึ้น
นู่น นู่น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 